เอาละฮะ วันนี้จะมาสอนทำ รถขยับได้อย่างนี้ เนี่ยรถขยับได้ เห็นปะ รถขยับได้ เจ๋วว่ะ เจ๋วป่ะเจ๋วป่ะฉันเอา redstone ออก ฉันเอา redstone ออก นั่งได้ละมาถ้า redstone ออกไปเจอเอว ตัวออกมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย redstone ออก อันดับแรกที่ต้องทำนั่นก็คือ วางบล็อกนี้เลย <coughs> อันดับแรกที่ต้องทำนะครับ วางบล็อก วาง อย่างนี้ให้มันลอยตัวได้ แล้วก็โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะโป๊ะเสร็จแล้วก็โป๊ะนี่โป๊ะนี่โป๊ะนี่ อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็ เราเติมมาบล็อกมา อย่างนี้เนี่ยคล้ายๆกันเลย จากนั้นก็ต่อเติมนี่มา โป๊ะ โป๊ะโป๊ะเอาเฮ้ยเลยเลย อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ วางดีครับนี่จะเป็นอย่างนี้ก่อน ทุบข้างบนออกไป นี่คล้ายไม่เป๊ะเลย จริงปะ เอ้ยจะบิด แล้วก็จะเป็นขนาดไปสองบล็อกนะ <coughs> สองบล็อกเท่านั้น ถ้าเกินนี้มันจะไม่สวย อาจตกแต่งเองได้นะ ไม่โอเค แล้วก็ล้อมาเลย แค่นี้ง่ายปะ โอ้ง่าย ง่ายง่ายอย่างโคตรอะเออง่ายอย่างโคตรอะ แค่นี้ก็โป๊ะโป๊ะแล้วก็โป๊ะ <coughs> โป๊ะ นี่วางล้อโป๊ะ วางล้อโป๊ะ เสร็จแล้วแค่นี้แหละเสร็จแล้ว ที่เรา แข่งกัน จบไปแล้วตอนนี้อันนี้เอาไว้ไป ไฟนี้นะเอาละไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โห นี่แข่งนี่แข่ง เฮ้ยอะไรเนี่ยใครจะชนะกันเอาไปดูสู้สู้ รู้ลูกพ่อสู้สู้ แซงมันแซงมัน <coughs> เอ้ยแซงมันดิแซงมัน เออแซงมันเลย เอาแซงมันอุ๊ยอุ๊ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตกตก ตกตายห่าเลย แค่นี้แหละเราก็จะแข่งกัน ป่ะ มันช้าไปบล็อกเดียวเอง <coughs> เอาละใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจเลยมาในการทำคลิปนี้นะจ๊ะมึงก็หยุดต้นก่อน เฮ้ยจะพังหมด อย่าไอ้ต้นนี่ นี่ ก็แค่นี้แหละ พัง หยุดก่อน หยุดก่อน นี่หยุด ใช่ไหมไงต่อนะ จากนั้นจากนี้เออ มีวิธี มีวิธีตกแต่งนะ วิธีตกแต่งมันสวยกว่านี้มีอยู่ เดี๋ยวทำเดี๋ยวมา พร้อม มีวิธีตกแต่งให้ช่วย อันตรงนี้ทำเป็นได้แล้วกับเลตูน นี่ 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 นี่นะ มันเป็นไฟ ไฟหน้ารถ อ๋อ สวยนะ ว้าว สวย ตอนนี้ อ่ะ พร้อม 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 ไปเลย ไปเลย อันนี้ไป อ่ะ เดินไป เอาพัง เอาพัง พังเลย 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 อันหนักอ่ะ อุ๊ย ชน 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 อ๋อ ตัวข้างหน้าไม่ไป เฮ้ย อ้าว อย่าเพิ่ง ไม่พร้อม อย่าเพิ่ง ไม่พร้อม อย่าเพิ่ง ไม่พร้อม โอ้โห ยังอัปปีอยู่ แต่มันสวยกว่านี้ก่อน สวยกว่าเดิม สวยกว่าเดิม <coughs> นี่อย่างนี้ นี่อย่างนี้ จนถึงคนจิ๋วลง ไปแล้ว บ๊ายบาย <coughs> บ๊ายบายเด้อ เอาละ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ไว้นี่ก่อนแล้วกัน ยืนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย